ท่วมแล้วจ้า สันเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อัปเดตล่าสุดวันนี้เลยครับ อันนี้เพิ่มกระสอบทรายสูงขึ้นอีกนะครับ กระสอบใหญ่ขึ้นอีกครับ ไอตัวของเมื่อวานนี้จะเป็นตัวตัวเล็กตัวข้างล่าง วันนี้จะเพิ่มเป็นกระสอบใหญ่เลยครับ เนี่ยครับรถข้างล่างครับ เอาทรายมาเทแล้วก็ให้ชาวบ้านมาช่วย กอกทรายครับ แล้วก็เอาไปเรียงตาม สันเขื่อนนะครับ ตอนนี้น้ำนะครับ ขึ้นมาถึง ผิวถนนแล้วครับผม ขึ้นมาเมื่อวานนี้ยังเหลืออยู่ประมาณห้าสิบเซนเนาะแต่วันนี้ถึงแล้วครับเนี่ย สังเกตจะเห็นเส้นขาวเนาะ เส้นริมถนนครับเนี่ย ถึงแล้วครับเนี่ย ถ้าผ่านสันเขื่อนนี้ไปได้นะครับเนี่ย ข้างล่างก็โดนนะครับเต็มๆเลยครับ เพราะว่าข้างล่างจะอยู่ต่ำกว่าประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับผม ตอนนี้ชาวบ้านกำลังช่วยกันกอกกระสอบทรายนะครับ นี่ครับ รถ ขนทรายมาครับขนดินมา ท่วมแล้วนะครับเนี่ย ศาลากลางน้ำนี่น้ำท่วมแล้วดีนะครับเมื่อคืนฝนไม่ตก ถ้าฝนตกนี่คงจะแย่กว่านี้ครับ ตอนนี้ช่วงเช้าเช้านะครับแต่ว่าคนยังไม่มาเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวสายๆมาเดี๋ยวชาวบ้านก็จะออกมากอกระสอบทรายตรงนี้ครับ คนเต็มเลยครับ ดูบรรยากาศรอบๆ เขื่อนนี้จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ แต่ว่าฝั่งทางนั้นจะเป็นจังหวัดขอนแก่นครับ เนี่ยครับ จังหวัดขอนแก่นฝั่งทางนั้น ถ้าฝั่งมาฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ดูครับ น้ำมิดหลังคาเลยครับ ถ้าผ่านไปได้ดูสังเกตดูไอ้หลังคาสิบล้อนะครับ ท่วมเลยนะครับผม ฝั่งนั้นจะอยู่ต่ำกว่ามากครับ สองถึงสาม เมตร